เห็นหรือยังว่า brick and mortar ไม่ได้บอกไม่จำเป็นนะ แต่มัน access ไม่ได้ มันไปไม่ได้ มันปิดไง ใช้ IT เข้ามาเยอะแยะ เดี๋ยวนี้เริ่มคุยกับลูกค้าถ้าออนไลน์ได้ก็ได้เหมือนกัน การ recruit คนก็เปลี่ยนละ move on ออนไลน์มากขึ้นละ
พี่แล้วธุรกิจหลังจากโควิดเนี่ยมันจะเป็นยังไง
หมายถึงในแง่ว่าผลกระทบหรือว่ารูปแบบการทำ
รูปแบบการทำ
รูปแบบการทำธุรกิจหลังโควิด
ใช่
คืออยากให้แบ่งก่อนว่าจริงๆก่อนโควิดมันก็มีหลายๆธุรกิจที่รูปแบบการทำอ่ะ มันเหมาะกับปัจจุบันณวันนี้หรือแม้แต่บางธุรกิจที่ไม่ได้ suffer ในช่วงโควิดโดยที่เขาอาจจะแค่ปรับนิดเดียวหรือไม่ได้ปรับเลย ใช่ไหมหรือแม้แต่หลังจากนี้ ธุรกิจเหล่านั้นอ่ะมันก็จะไปต่อได้แต่ถามว่าแล้วรูปแบบที่ in general ไม่ว่าธุรกิจประเภทใดไม่ว่าจะเป็นบริการหรือสินค้าเนี่ยมันจะต่างไปผมขอเล่าแบบยาวหน่อยดีกว่า เริ่มตั้งแต่การ recruit คนก็เปลี่ยนละ บางคนต้องมองเรื่องอะไร วัย อายุมัน related to อะไร related to วัคซีน
อืม
ไม่วัคซีน แพ้ไม่แพ้เพราะถ้าเกิดสมมติครึ่งบริษัทอยาก from home อีกครึ่งไม่อยาก from home เพราะว่า generation gap ก็มีผลพอเห็นภาพใช่ปะ
อืม
หรือแม้แต่ location ในการทำงานว่ามันเหมาะกับ generation คนเหล่านั้นหรือเปล่าในการ recruit อะ สมมติบริษัทคุณอยู่แถวสยาม คุณ recruit เด็กจุฬาอาจจะใกล้ แต่คุณต้องการเด็กที่จบด้านอื่นมหาลัยอื่นแล้วการที่เขาจะ from home ไม่ from home อุปกรณ์มันจะเป็นยังไง อันนี้เอาอธิบายง่ายๆก่อนในเรื่องของการ recruit คนเข้ามา ใช่ไหม ทีนี้ต่อมาการ operate เนี่ย ที่ผ่านมามันมีเรื่องการใช้ IT เข้ามาเยอะแยะ
อืม
ใช่ไหมซอฟต์แวร์เต็มไปหมดเลย ใช่ไหมพวกเราก็ใช้หรือแม้แต่บริษัทใหญ่ๆก็ใช้การคุ้นเคย ในการทำงานรีโมทกลายเป็นถูกบรรจุหลักสูตรฝึกทำงาน ที่ไม่ต้องแบบเจอกัน
อืม
มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยมันส่งผลให้อะไรประหยัดค่าเช่าออฟฟิศและอื่นๆอีกมากมาย หรือบางคนถึงขั้นว่าเดี๋ยวนี้เริ่มคุยกับลูกค้าถ้าออนไลน์ได้ก็ได้เหมือนกัน ต่อมาคือเรื่องการหาลูกค้า เมื่อก่อนอาจจะต้องมีหน้าร้านอันนี้คำพูดที่เป็น simple มากเลยคือเห็นหรือยังว่า brick and mortar คือแบบเดิมอะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาไม่ได้บอกไม่จำเป็นนะแต่มัน access ไม่ได้มันไปไม่ได้มันปิดไง
อืม
คุณยังหาวิธีซื้อมันได้เลย
อืม
ใช่ไหมมันก็จะเป็น era ของการเติบโตของ Delivery Logistics ต่างๆนานา ทีนี้กล่าวโดยภาพรวมโดยสรุปการทำงานหลังจากนี้ธุรกิจเปลี่ยนแปลงไหม ผมคิดว่ามันเปลี่ยนแค่รูปแบบการกระทำธุรกิจ แต่ว่า demand ความต้องการโดยภาพใหญ่นะ ไม่ว่าเป็นธุรกิจบริการขั้นสุด หมายถึงพูดถึงโรงเรียนเลยด้วยซ้ำร้านตัดผมร้านอาหาร หรือว่านวดสปาทุกอย่างอะไรเงี้ยท่องเที่ยว ผมว่าจริงๆ โดยแก่นเนี่ยการรับ service มันยังเหมือนเดิม แต่ต้องมีเรื่องของการดูเรื่องความปลอดภัยมากขึ้น เพราะ service มัน relate ถึงการเรื่อง face to face อยู่แล้วใช่ปะส่วนการขาย Product อ่ะ ผมคิดว่ามันไม่ต่างจากเดิมมากนัก เหตุผลเพราะว่าก่อนหน้านี้ยุคออนไลน์ที่มันโตขึ้นมา 10 กว่าปีที่ผ่านมา คนใช้ออนไลน์มากขึ้น การ payment มากขึ้นนู่นนั่นเนี่ย มันทำให้หลาย ๆ อย่างอ่ะมันไม่ต้องจับไม่ต้องดูของอยู่แล้ว
อือฮึ
ใช่ไหมทุกวันนี้คือแถมให้ด้วยซ้ำกลายเป็นว่าอาหารคนสั่ง Delivery เก่งมากขึ้น
อือฮึ
ไม่ใช่ไม่มีเมื่อก่อนไม่ใช่ไม่สั่งนะ แต่เดี๋ยวนี้แม่งสั่งเก่งขึ้น ถูกไหมเลือกเป็นจนทุกวันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะมีshortlist ในใจร้านสั่งวนเนี่ยน่าจะเกิน 30-40 ร้านนะเนาะอะไรประมาณนี้ ส่วนธุรกิจ media ต่างๆ นานาก็อันเนี้ย move on ออนไลน์มากขึ้นละ เพราะว่าพอเขาย้ายจอมาเป็น device ที่เป็นแบบ handheld เป็น mobile ปุ๊บเนี่ย มันยากแล้วที่จะกลับไปเสพแบบเดิม format เดิม หรือว่าแพลตฟอร์มเดิม อย่างช่องวันเปรียบเทียบช่องวันเนี่ยหรือว่าช่องใน Netflix หรือ Disney Hotstar อะไรพวกเนี้ยก็ส่งผลหมดกับการสื่อโฆษณาต่างๆ นานา
อือฮึ
น่าจะตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์
บริหารจัดการง่ายขึ้น เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็ปิดการขายได้ง่ายขึ้น after service ได้ง่ายขึ้นด้วยอิเล็กทรอนิกส์เหล่านั้น ทุกอย่างจะไปออนไลน์หมดเลยไหม ถ้าคุณจะต้องมีเซลล์วิ่ง มี present มันก็ไม่ใช่ pure e-commerce อยู่ดี